สวัสดีครับแฟน YouTube ทุกท่าน จุดตรงเนี้ย จุดที่ตลาดตะพานหิน จุดที่คนเยอะมาก ตอนเย็นเยอะมาก แต่ตอนมืดตัวใครตัวมัน เขานอน แล้วก็ตรงเนี้ยเป็นจุดที่ เนี่ย จุดรถไฟ มีรถไฟตะพานหิน เดี๋ยวลง เดี๋ยวมาดูครับ รถไฟตะพานหิน เนี่ย ผมก็เดินมาเพื่อแฟนๆ คลับเนี่ย เพื่อแฟนๆ คลับทุกคน ก็นี่ครับ รถไฟตะพานหินครับ เห็นไหม นี่สะพานก็สมัยผมเป็นเด็กน้อยอยู่ นี่มันพังแล้ว แต่ใช้ไม่ได้เนาะ ใช้ไม่ได้ เห็นครับ วิวสวย สะพานหิน แล้วก็เนี่ย จุดเนี้ย ไปกรุงเทพ ไปกรุงเทพเชียงใหม่ได้ครับ เขาเรียกแฟนๆ คลับก็ เดี๋ยวดูใกล้ๆ ดีกว่า ผมเดินเมื่อยเนี่ย นี่ครับ ก็จุดชมวิวตะพานหิน ก็แฟนๆ YouTube ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ กด Subscribe ให้ด้วยนะ ไปละ กินเกี้ยว สวัสดีครับ